เย้ วันนี้เราจะมาดู Behind the Scene นะคะ Show Me Love the Series เป็น อี พี เก้า นี่ไงชื่อคลิปทิ้งท้ายความสนุกแกนซีรีส์เออ อยู่ๆก็โผล่มา
เออ งงเลยพี่
ตอนแรกนันนึกว่าจะไม่มี อี พี เก้า แล้วนะ
ใช่
เราก็เลยอยู่ๆโผล่มา อี พี เก้า เหมือนกัน <laughs> ทุกคนขอให้เรา react นานแล้วแหละ แต่เราเพิ่งว่างนะคะ
ใช่ค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นแปลเดี๋ยวเราไปดูกันเลย แต่ว่าก่อนไปจ้ะพี่แก้ม
ฝากทุกคนด้วยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ก็กดกระดิ่งข้างๆให้พวกเราด้วยนะคะ
คอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ ถือเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราเนาะ เวลาใครขออะไรมาเราก็เห็นหมดแหละ
อืม
อยู่ที่ว่าว่างทำหรือไม่ว่างทำนะ
ใช่ค่ะ
แต่ก็พยายามจะตามไล่ทำให้หมดแบบนี้แหละ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คอมเมนต์บอกมานะคะ ถ้าอยากให้ทำอะไร ไปค่ะไปดูกันเลยจ้า
ไปกันเลย
อี พี เก้า เย้
พี่ลืมไปแล้ว
ใช่
แต่ก็พอ
เราต้องทวนความจำ
เรื่องแฝดด้วยนะเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเป็นชื่อเรื่องแฝด
โอ้ยชาสวยมากเลยอะ
แล้วดูว่ามีนาจะเลือกใคร
แล้วเราเป็นพวกลืมลืมเร็วด้วยนะ
ลืม ใช่ ดูเยอะไง
หายใจคว่ำก่อน มันจบละ มันเป็น feel ที่ทุกอย่างก็คงจะ happy ending แล้ว และเป็นซีนที่คิดว่าแฟนคลับน่าจะรอคอยมากที่สุด
เราเองก็รอคอย reaction แฟนคลับนะกับ อี พี อวสานนี้
react
เพราะว่า
กันเยอะ
มันมีหลายเหตุการณ์มากใน อี พี นี้ที่รู้สึกว่าทั้งเสียน้ำตาทั้งฟินจิกหมอนมีความสุขอะไรเงี้ยแต่คงจะไม่เสียใจที่แบบเออจะอาจจะเสียใจอย่างที่ว่าเอ้ยจะมี อี พี สองเอ้ยมีซีซั่นสองไหมนะก็ต้องรอดู
นี่นะ ไปไหนอะไม่มองหนูอะ ว้าว
สรุปเบื้องหลังน่าดู
หวานกว่าเบื้องหลังหวานกว่าในซีรีส์อีกอะ
ใช่
ก็คือทุกอย่างเริ่ม happy ending มากขึ้น เพราะว่าอย่างที่บอกว่า อี พี ที่แปดอะพอเป็นแฟนกันแล้วใช่ไหมความชัดเจนหรือการแสดงออกของมีนาและเชอรีนก็คือจะเป็นในรูปแบบของแฟนละ ก็จะมีความหวาน ความหยอดของมีนาก็จะชอบแซวเชอรีนก็จะมีความกุ้งกิ้งใน อี พี นี้ค่อนข้างเยอะ ความน่ารัก ความสดใสอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็จะได้เห็นกันในแบบว่าเวลาที่เขาไปทำงาน หรือว่าเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ ก็ happy ending
มาดูว่าเชอรีนคลั่งรักขนาดไหนถึงขั้นตามไปที่ทำงานเลย
เออใช่ พี่จำได้แล้ว ที่แบบเชอรีนอะรุกบ้างอะ
อ๋อ
เออ
โอเค
แล้วมีในห้องอีก
โอ้โหโรยโรยน้ำตา น้ำตาเทียน
เอาไปเอาของจริงมาเขาสั่งมาแล้ว
อ้าย
โน้ค่ะ
เปิดเลย
ก็ของอะไรกูวะ ฉันก็เปิดไม่เป็น ไม่ไม่พี่บอสเปิด แล้วประเด็นนะประเด็นคือ เช็ดคือต้องเอาปาก
เออ
จริตจักร้านคือใครพี่มิกเนี่ย พี่แก้ว
ใช่ ขายขาย
ใครวะ
เนี่ยชอบจัดแจงอย่างเงี้ย พี่มิกดูอยู่ไหม
พี่มิกดูอยู่ไหม
รู้คิวไง
เออ
เออหยิบแก้วไป
อ้าว
หยิบแก้วไป
ไอ้
เนี่ยต้อง นี่นะ เออ ไปมีเชอรินช้า ค่ะ หนึ่งสองสาม
ไอ้ ไอ้
ดี
หัว
อันนี้เป็นฉากที่หนูชอบมากที่สุด คือไม่ว่าจะงานยุ่งแค่ไหนก็คือเชอรีนก็ตั้งโต๊ะ
มีนา
อ่ะมีนาวะ
ไม่ว่าไม่น่ามีนาจะยุ่งแค่ไหนก็ยังคงนึกถึงแบบเซอร์ไพรส์ให้เชอรีนอะไรเงี้ยก็มีการแบบ
ตั้งโต๊ะ
ตั้งโต๊ะทำกับข้าวอะไรดินเนอร์มีวงมีไวน์
ซึ่งพี่พัฒน์ความรู้สึกหลังๆเริ่มถ่ายกัน flow มากขึ้นหมายถึงว่าไม่ไม่ได้ถ่ายกันหลาย take แบบว่าจะต้องแก้ feel อารมณ์อะไรมากมายอะไรเงี้ยแต่จะเป็นเรื่องของแบบว่ามุมที่อยากให้มันแบบว่าออกมาดีที่สุด
ตัวละครมันลื่นแล้วไงมันมันเลย
มันลื่นแหละ
ตัวละครมันลื่นละมันเลยแบบไปได้เลย
มันโดนจริต
<laughs>
มันต้องแบบนี้ตั้งแต่ต้น
ชีวิตกำกับ
ไม่ต้องไปเล่าอะไรเยอะแยะ มันต้องเอา moment มาแบบนี้
นั้นก็คือ มีนาเหมือนเป็นแมวเหมียว
เนี่ยมันใช่อ่ะนึกออกไหม แบบนี้คนก็ดูเยอะ
นั่นแหละ
คนก็อยากดูอะไรแบบนี้แหละ
หรือว่าจะเป็นเรื่องต่อไปเป็นนักธุรกิจสาวกับเลขา
เอออะไรอย่างเงี้ยทุกวันเลยเจอกันเช้าเที่ยงเย็นก่อนนอน แต่งตัวให้
Oh my god
ลุกมาตลอดเรื่องแต่ว่า
ลุกอะไรเรายังไม่เห็นมีนาลุกสักรอบนึงเลยโอ้โห ลุกขึ้นเลยแล้วมีนาตั้งบนโต๊ะเลย
อุ้มอุ้มคือมีนามันต่อให้มันแบบว่าจะ ไอ้นี่แค่ไหนแต่ลึกๆในใจฉันก็ฉัน
เชอรีน
มีความหน่อมแนมอยู่อะมีความเป็นแมว
ก็แบบ ยั่วเออ
อะไรอย่างงี้
คือกลัวถ้าทำไปแล้วเขาไม่ชอบมันจะพังหรือเปล่าในความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยก็เลยค่อนข้างจะเจียมเจียมหน่อย
แต่พอด้วยความที่แบบเนี่ยเห็นไหมขนาดในฉากยังต้องมีดื่มแอลกอฮอล์เลย ก็เป็นการเหมือนแบบว่าละลายพฤติกรรมของมีนาและเชอรีนคือเหมือนเหมือนแบบว่าเหมือนแบบ พอมันมันจะจบแล้วอ่ะเหมือนทั้งคู่ก็คือผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะ แล้วก็ไปทิ้งกันไว้เหมือนแบบทิ้งความเหนื่อยไว้ที่
ที่จริงต้องมีอะไรแบบนี้เยอะมากกว่าผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะ
ทะเล พอมีโต๊ะดินเนอร์ปุ๊บได้ดื่ม แอลกอฮอล์เหมือนแบบว่าได้ละลายพฤติกรรมกันไปก็
จริงไหม
จริง
ทำให้มันมีความโรแมนติกมากขึ้น
ผ่านผ่านนะกระชับพอ
ดูแบบว่าเป็นเวอร์ชั่นที่โตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น
รอเรื่องใหม่ รอเรื่องใหม่รอเรื่องใหม่
อืม
ในการแสดงความรักอะไรเงี้ย
ที่จริงเคมีดีมาก
ก็มีการแบบว่า kiss กันเกิดขึ้น
อืม
หนึ่งแบบเบาๆแต่เป็น kiss แบบเบาๆหนึ่งแบบ อ่าซึ่งก็จะแบบว่า เหมือนแบบสารไปว่าจริงๆคนเราเวลาดินเนอร์เสร็จใช่ไหมล่ะแบบ first แบบ first เวลาคนเป็นแฟนกันช่วงแรกๆอ่ะ
แต่พี่เหมือนเคยเห็นแล้วอะ นั่งตรงนี้ใส่ชุดนี้อะ
ใช่
มันก็ puppy love นิดนึงหมายถึงว่า
เขาก็ ทุกอีพี เลยที่เป็นอะไรสไตล์เนี้ย
เออใช่ไหม
พอมันกลุ่มๆแล้วมันก็แบบ
ใช่ใช่
อย่างนั้นเขาไม่เรียกว่า
แยก
puppy love
เชื่อหรือยังว่าเราไม่ได้เลี้ยงนานจริง
เรียกว่า puppy love แล้วก็แยกย้ายกันไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดแล้วก็นอนด้วยกันซึ่งในซีนนั้นแหละที่เป็นซีนที่พี่ฟ้าว่ามันแบบ
เออ ดูชา
ในสระว่ายน้ำว่าโหดแล้วแต่นี่โหดกว่า
ชาลอตเป็นอะไรเนี่ย
ถ้ามองว่าเป็นศิลปะพี่ฟ้าว่ามันก็คือศิลปะนะมันก็ไม่ได้มันไม่ได้สำหรับพี่ฟ้ามันไม่ได้ทะลึ่งมันไม่ได้อะไรแต่ว่า
อ่านี่ไง แต่ชาลอตนี่แบบ
มันเป็นการเหมือนแบบว่า
ยั่วยวนเก่งมากเลยอะ
ให้ความรักหรือความอบอุ่นอะเรามองไปในรูปแบบของ
เออ
แอลจี
เขาเรียกจริตจะ
บี ที คิวว่าแบบ
จริตจะ
ก้าน
จริงๆผู้หญิงกับผู้หญิงอะมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่
ก้านเออ
โรแมนติกได้อบอุ่นได้เหมือนพอถึงเวลาจริงๆที่มีนาและเชอรีนอยู่ด้วยกัน ที่จะแบบว่า make love อะ
พี่อยากรู้จังเลยว่า
มันก็
สรุปเบื้องหลังฟินกว่า
มันก็เป็นธรรมชาติอะมันก็ไปของมันได้เออ
เขาฟินไหมอะเนี่ยเขาเขินไหมวะ
มันไป
feel
เขารู้สึก
มันไปตามความ
นั้น
ไหมอะ
รู้สึกไงเลยไม่ได้ไม่ได้มาแบ่งว่าใครใครคือเป็นเพศไหนอะไรเงี้ยเราไปตามความ
เขาต้องเขินแหละหนูว่า
เขารู้สึกไปแล้วอะ
รู้สึกของ
ว้าย โอ้ นี่ไง
เอา
อะไรอ่ะ
อะไรมันเนี่ย นั่นแหละ ก็ผ่านไปได้ด้วยดีเพราะว่าจริงๆก็แทบจะไม่ต้องแก้อะไรเลยทุกอย่างก็ flow
แต่ในในในฉากนั้นนะก็คือมีตากล้องแค่สองคนเลยจริงๆคือทีมงานคือแบบไม่อยู่เลยมีแค่ตากล้องก็คือ
อืม safe safe safe
เซฟ
พี่เขาก็ save save พวกเราด้วยอะไรเงี้ย
นี่ก็ save กันเองเหมือนกันนะหมายถึงว่าไม่ได้แก้กันหมดแบบว่าเสื้อผ้าก็ save ก็มีการแปะไม่ได้เห็นเห็นของกันและกันเลยขนาดนั้นอะไรเงี้ยอืมก็โอเคสบายใจ
ไม่เป็นไรเราเห็นกันได้
เพราะว่ามีเหมือนกันหมดเลย
เออผู้หญิงเราไม่ค่อยอะไรหรอก
ใช่ไหมอ่ะพี่แก้มดูเอาไม่ใช่ <laughs> ไม่ได้มันก็ต้อง
อืม พี่นี่เหลือกอะ
save นิดนึง <laughs> Oh my god
มันน่าจะ เคมีดีมาก
หลังจากจบนั้นไปนี่มองว่ามันก็เป็นการแบบว่าเปิดเผยกับทุกคนแล้วว่าแบบว่า มีการไลฟ์คือวันนั้นก็จะมีวันเกิดของมีนาด้วยอะไรเงี้ยก็มีการไลฟ์ว่าเออเนี่ยมีนาก็จะบอกทุกคนแล้วว่าเชอรีนคือแฟนเราคือคนที่เราแบบผ่านผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้
ก็คือคนที่บอกในรายการนั่นแหละเพียงแค่ไม่ได้ตอนในรายการคือยังไม่ได้บอกว่าเป็นใครเพราะฉะนั้นเนี่ยพอตอนฉากนี้ก็คือเฉลยแล้วว่าเป็นเชอรีนแฟนคลับเขาก็แบบเอ๊ะที่คิดไว้เลยมีเชอมีเชอ
ผ่านทางไลฟ์สด นี่ว่าที่ผ่านมาเป็นการบอกรักแบบภาษากายมากกว่านะ อันนี้จะเป็นการบอกรักที่ชัดเจนแบบเปิดเผยด้วย
พี่ว่าเหมาะกับ ทั้งคู่เลยนะถ้าไปแสดงเนาะ
เออเธอเป็นแฟนฉันนะฉันเป็นแฟนเธอฉันรักเธอมากนะฉันก็รักเธอเหมือนกัน feel นั้น
ชุดน่ารักตะมุตะมิ
ทุกชุดเลยพี่แก้ม ชอบ
ดูดิ
แต่หุ่นเขาด้วยแหละ
หุ่นดีด้วยใส่อะไรก็ดูดี
มามาที่เราจะไป
พี่ชอบพี่ชอบ อ่า หุ่นดีเนาะ
แต่ว่าสถานที่ตรงนี้สวยจริง
สวยจริง
เหมาะแล้วกับ
ต่างประเทศไหนสักแห่งหนึ่ง
โรแมนติกอะไร
เนาะ ฟินมากเลยนะ
ดี
แสงมาพอดีด้วยอ่ะ
ทีมไฟเขาดีหนูบอก
เหรอ
กล้องเกิ้งไฟเขาใช้ได้
เอ้าฉันว่าแสงดวงอาทิตย์ที่ไหน
ไม่ใช่เขาส่องอยู่
แต่ท้ายที่สุดนะคะมันก็ต้องห่างกันอยู่ดีเพราะว่าด้วยความที่
หน้าที่
มีนาได้ตำแหน่ง Miss Grand Thailand มาแล้วก็ต้องไปประกวด Miss Grand International ต่อที่ต่างประเทศซึ่งซีนนั้นก็เป็นซีนอันนี้ยากอันนี้ยากเพราะได้ถ่ายกันช่วงแรก
เข้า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 จมูกชนก่อนนะ
อ๋ออันนี้ถ่ายช่วงแรกๆใช่ปะต้องมีขำใช่ไหม
เชอรีนเอียง
ต้องติดขำแล้วก็หลายเทค
มีนาไปซ้ายเอ้ยมีนาไปขวาเหมือนกันขวาขวา ถูก
ๆมันเป็นการจูบกันแบบจูบลากันแบบ
ไม่ได้เศร้า
มันมีความโรแมนติกและเศร้าด้วยนะบอกไม่ถูก
เศร้าที่ต้องห่างแต่ก็ ก็ก็ดีใจที่แบบ
จูบจูบก่อนที่จะห่างกันอะมันมีความรู้สึกแบบว่า
จูบลา
หลอดนี้น้ำตาไหลเก่ง
จะจูบยังไงให้
ให้ให้ดูไม่ไม่
เขาไม่ลืมเรา
อะไรอย่างเงี้ย
เออจูบยังไงให้เขาไม่ลืมเราอะระหว่างที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็จะมีความคิดถึงความอะไรแบบผสม
จูบยังไงไม่ให้ลืมคะ
ไปด้วยจูบไปด้วยบอกเลยว่าเค็มมาก
น้ำตา
แล้วก็ไหลเข้าปากเพราะซีนนั้นถ่ายหลาย take อยู่
หลายเทค
อ่ะซีนนี้แอบแอบแบบต้องแก้ feel กันเยอะอยู่พอสมควรอะไรเงี้ยเพราะเราถ่ายช่วงแรกๆท้ายที่สุดก็มาลุ้นกันค่ะว่า จะมีซีซั่นสอง
มีเพื่อนๆมา congratulation ด้วย
อ่า
ย้อนรำลึกความหลังต่างๆที่ผ่านมาของ
ก็บอกแล้วเพื่อน
พวกเรา
แต่หนูชอบซีนอย่างเงี้ย
moment อืมยามทุกข์ยามสุขนะจ๊ะก็
เนาะ
แก๊งนี้เขาก็จะได้อยู่ด้วยกันตลอด
ใช่แล้วก็หนูดีไปไลฟ์สดขายเสื้อผ้า ใครแล้ว
นั่นมันไฮ
ไม่ใช่เออไฮดี้พูดผิดพูดผิด
หนูดีเขาไปเป็นผู้จัดการเพื่อนอยู่
เออ
Congratulations จ้าสาว ไม่เหงาหรอกค่ะ ฉันก็ยังอยู่เนาะ ให้มีนาไปเอามงกลับบ้านก่อน
เพื่อนสาวอยู่ด้วยกันปัง
จบบริบูรณ์
ใช่จบบริบูรณ์ซึ่งก็ขอให้ทุกคนแบบชอบเพราะว่าเป็นผลงานแรกของพี่ฟ้าแล้วก็น้องๆทุกคนที่เราแบบตั้งใจกันมากๆ มันไม่ได้มันไม่ได้ง่ายอย่างที่ทุกคนคิดในการถ่ายซีรีส์เรื่องหนึ่งคือมันทั้งการแบบว่าทุ่มเทด้วยใจแล้วก็ด้วยกายด้วยอะไรเงี้ยเราก็อยากให้ออกมาดีที่สุดแต่ที่สุดก็ต้องขอบคุณพี่ชีวินที่และพี่บอสทีมงานทุกคนที่แบบว่าดูแลเราดีมากๆ แต่จะผ่านไปแต่ละซีนนั้นอะบางทีพวกเราเองอาจจะไม่ได้ทำออกมาดีมากเท่าไหร่ถ้าไม่ได้คำแนะนำจากพี่ชีวินที่คอยบอกเราว่าเฮ้ยมันน่ารักได้มากกว่านี้มันดีได้มากกว่านี้มันซึ้งได้มากกว่านี้หรือมันสนุกได้มากกว่านี้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าได้อ๋อแล้วก็มีน้องๆ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม มาร่วมมาร่วมเล่นด้วยอะไรเงี้ยนะคะ
ก็หวังว่าจะมีผลงานต่อๆไปของ Miss Grand ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะก็ถือว่าเป็นหนึ่งอีกหนึ่งประสบการณ์ดีๆของทั้งตัวเราแล้วก็แบบเพื่อนๆของเราด้วยที่ได้มีโอกาสเล่นซีรีส์ได้มีโอกาสแสดงศักยภาพในด้านนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องแรกที่ตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทมากจริงๆถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ
เราก็จะนำแบบว่าคำติชมต่างๆไปพัฒนาต่อไปก็อย่างที่บอกว่าพอมันเป็นครั้งแรกในอะไรหลายๆอย่างมันก็อาจจะมีข้อผิดพลาดหรือว่าความโฟล์ในการทำงานหรือสิ่งที่มันออกมาที่ทุกคนเห็นมาอาจจะไม่ได้โฟล์มากอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ตั้งใจกันสุดๆแล้วจริงๆก็อยากให้ทุกคนมีรอยยิ้มมีความสุขกับซีรีส์ Show Me Love พวกเราเองก็หวังว่าจะได้มีซีซั่นสองต่อไปท้ายที่สุดก็ขึ้นอยู่กับ
สมัคร member ของทุกคน
ขึ้นอยู่กับทุกคนแล้วนะคะยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมใจด้วยฝากติดตามพวกเรา Miss Grand เอ็ม จี ไอ ต่อไป
ใช่แล้วก็ผลงานอื่นๆก็สามารถติดตามได้นะคะ
ถือว่าผลงานนี้เป็นผลงานทิ้งท้ายที่พวกเราอำลาตำแหน่งไปแล้วด้วยนะเนี่ย
อ่าใช่รุ่นใหม่ก็จะมาแล้วก็รอดูว่าจะมีซีรีส์ของรุ่นใหม่ไหมจะเป็นแนวไหนประมาณไหนนะคะก็รอติดตามนะคะทุกคน
ซีรีส์จบไปแล้วก็อย่าลืมมีนาและเชอรีนเดียนาแล้วก็ลลินแล้วก็ทุกคนนะคะไปแล้วรักนะคะ
โอ้ปังทุกชุด
จริง หนูว่าชาลอตควรติดต่อ costume คนนี้ไว้นะ
อืม
ชุดปังทุกชุดจริง หนูชอบนะ
ชอบพี่
ที่แบบเล่นใหญ่ๆเลย
อืม
ร้องไห้ไว้นั่งไว้นั่งไว้ร้องไห้ไป
แต่ฉันทาให้อะฉันไม่ได้ใช้ปาก เอาไหมนะ หนูพูดคำว่า ดูแลตัวเองด้วยนะหนูหันข้างก่อน เดิน หันหน้าไปทาง
จบแล้ว
อืม
เหมือนมาย้อนนะพี่
ไม่ย้อนไม่ย้อน
แทบจะลืมหมดแล้วอ่ะจริงๆเพราะว่าเราดูหลายเรื่อง
ใช่ จริงค่ะ
<laughs> แล้วแบบว่า
แต่พอย้อนมาก็มีความแบบจำได้บ้างใช่
จำ จำได้เออแต่พอย้อนแล้วจำได้จำได้ดีว่าเบื้องหลังฟินกว่าในซีรีส์
อืม ฟินฟินฟินเวอร์
เบื้องหลังฟินนะ
จริง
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 หนูชอบช็อตนั้นเลยอ่ะที่แบบว่าก้มไปใส่รองเท้าให้อะ
เนาะเออเปิดมา
เขาอบอุ่นกันนะเวลาเขาอยู่ด้วยกันน่ะ
จริง
อืม
ดีค่ะ ก็หายคิดถึงแหละ
เออใช่ใช่ใช่เพราะว่าไม่รู้ว่าเรื่องใหม่หรือว่าซีซั่นสองอะไรอย่างเงี้ยจะมาอีกเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าหายคิดถึงทุกคน
เนอะ หายคิดถึง
<laughs> ได้แบบได้กลับมาดูอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าแบบว่ามาดูความหวาน
เออ
ของอิงล็อตอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ น่ารักมาก
ใช่เพราะเราก็ห่างหายไปนานจริงเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีผลงานอะไรอีกอะไรอย่างเงี้ยที่อยากแนะนำพวกเราไม่ใช่แค่อิงล็อตก็ได้นะ
จริงค่ะ อืม
คู่อื่นด้วยก็ได้
ใช่
รุ่นใหม่ด้วยก็ได้นะมิสกงมิสแกนอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะพวกเราสองคนไม่ค่อยไม่ได้ติดตามอยู่แล้ว
อืมอืม
เราก็จะไม่รู้ข่าวสาร
ใช่
ถ้าใครรู้อะไรมาคอมเมนต์บอกเลยนะคะทุกคนถ้าเราว่างหรือมีเวลาก็จะไปทำนะคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
แต่ว่าห้ามลืมอะไรคะพี่
ห้ามลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งข้างๆให้พวกเราเยอะๆเลยค่ะ
ใช่ถือว่าเป็นกำลังใจให้เราเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบายนะคะ